ภัณฑ์เราก็ดีด้วยค่ะ
อืม มีการซื้อหอบกลับไปบ้านไหม
ก็มีนะคะเพราะอย่างผลิตภัณฑ์ที่แจ้งไปก็มีสั่งจากต่างประเทศก็มีชาล้างสารพิษอย่างเงี้ยค่ะญี่ปุ่นก็จะชอบสั่งไปมากเลย
อ๋อ เอาเดี๋ยววัตถุดิบเนี่ยถามตรงๆเลยว่ามันอยู่ในประเทศไหนอะไอชาล้างสารพิษเนี่ยบ้านเราเหรอฮะ
ค่ะเราผลิตเองเรามีสวนที่ชัยนาทค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะมีโรงงานทำเลย
อ๋อ ทำสวนชาไร่ชา
ค่ะสมุนไพรที่เราจะต้องใช้
อ๋ออ๋อสมุนไพรที่เราจะต้องใช้เนี่ยนะทำอยู่ที่ชัยนาท
ค่ะ
ดูแลรักษาอย่างดีปลูกตามกรรมวิธีเลย
ใช่ ใช่
จากนั้นแล้วก็เอามาผลิต
ใช่
แล้วก็เอามาจัดจำหน่ายด้วยแล้วก็เอามาบริการในโรงพยาบาลด้วย
ถูกต้อง ใช่
วางไปทั่วไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเราจะมีอยู่ที่ชั้นหนึ่งกับชั้นหกอะค่ะ
ไม่หมายถึงว่าส่งส่งไปวางตามตลาดตามห้างสรรพสินค้าอะไรกันไหม
อืมก็จะมีแต่เฉพาะเอ่อที่สนใจก็เลยที่เราติดต่อด้วยค่ะแต่ยังไม่ถึงกับเป็น worldwide ขนาดนั้น ยังไม่ได้วางแบบว่าทุกที่อะค่ะเฉพาะที่ที่เขาเคยมาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์เราแล้วเขาชอบ
อืม เอาอย่างนี้แล้วกันชาล้างสารพิษเนี่ยนะ
ค่ะ
ราคาขายถึงมือผู้บริโภคเท่าไหร่มันมันมันขนาดเท่าไหร่ยังไง
ประมาณยี่สิบซองค่ะ
อ๋อยี่สิบซองอ๋อ
ค่ะเป็น
อ๋อมันเป็นซอง
ใช่เป็นซอง
ที่เอาไปแช่ลงไปในแก้วอะนะเออ
ใช่ใช่สองร้อยกว่าบาทค่ะ
ก็ไม่แพงอ่ะ
ไม่แพงค่ะ
ยี่สิบซองสองร้อยกว่าบาท นะครับ ก็ประมาณซองสิบบาทนิดๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เออ
ก็ของเราเข้มข้นด้วยซองเดียวก็ได้ทั้งวันเลย
ที่ถามไม่ใช่หรอกครับอยากจะรับมาขายมั่งอะ <laughs> นะท่านผู้ชมมาขายในรายการเราเนี่ย นะครับ แล้วก็ให้สถานีวิทยุในเครือข่ายของสภาเนี่ยเข้าไปขายหน่อยนะฮะจะได้มีกำไรกำไรมา ไม่ต้องมากแล้วนะนิดๆหน่อยๆเอามา บำรุงสภาหน่อยให้สภาเราอยู่สภาเราเรากำลังขับเคลื่อนเรื่องของกฎหมายนะคุณหมอก็เลยเตรียมการว่าเออเราน่าจะมีรายได้จากแหล่งผลิตดีๆนะครับอืม คราวนี้นอกเหนือจากสองอย่างนี้แล้วมีอะไรนะที่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของโรงพยาบาล
ถ้าหลักๆตอนนี้เราก็มีนวัตกรรมใหม่จะเป็น ไอ ดับเบิลยู เอ็ม ซี Course ก็เป็นคอร์สลดน้ำหนักอะค่ะสำหรับองค์รวมเลยปรึกษาโภชนาการมีสปามีฟิตเนสมี sound therapy ก็คือฟังเสียงแล้วบำบัดทั้งโดยใช้เสียงอะค่ะ
อืม เอาอย่างนี้สมมุติมีคนคนหนึ่งน้ำหนักแปดสิบกิโลกรัม
ค่ะ
เขาต้องการลดสักหกสิบให้เหลือหกสิบนะให้หายไปยี่สิบเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างที่ว่าเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็อันนี้เราจะมีขึ้นอยู่กับ บุคคลด้วยเพราะเราต้องปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนพื้นฐานไลฟ์สไตล์เป็นยังไงการทาน
เออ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 
อะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองเดือนถึงสามเดือน เพราะว่ากว่าเราจะเพิ่มขึ้นมาเราก็ต้องค่อยๆลดเพราะถ้าลดหวบไปเลยมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพ
เออใช่
ค่ะ
เออผมสนใจนะแต่ว่าตัวผมเองไม่ได้ไม่ได้อ้วนหรอกนะแต่ว่าจะได้
ค่ะ
มีคนเป็นปัญหาเรื่องนี้เยอะมากนะยุคนี้นะ
ค่ะใช่
เยอะมากปัญหาเรื่องอ้วนเนี่ย
ใช่
นะครับแต่
เพราะนอกจากเราจะบำบัดเขาแล้วเราก็ต้องให้ความรู้เขาด้วยอะค่ะว่าเขาจะต้องไปปฏิบัติตัวยังไงที่บ้านเลือกทานอาหารยังไง
อืม
ออกกำลังกายแบบไหนค่ะ
ต้องมาโรงพยาบาลทุกวันไหม
ไม่ต้องค่ะเราจะเป็นครั้งมาปรึกษามาครั้งหนึ่งก็ปรึกษา nutritionist เลยฝังเข็มด้วยเลยหรือว่าจะเป็นฟิตเนสก็คือจะแล้วแต่ที่คุณหมอเขาจัดคอร์สให้ค่ะ
โอ้
จะเหมาะแต่ละคนเลยอะค่ะ
เออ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 เข้าท่าเข้าท่า
ค่ะ
นะครับ แปลว่า
เพราะอันนี้ก็ได้ลองเข้าเองเหมือนกันอันนี้ก็ลดมา เจ็ดแปดกิโล
เหรออ๋อ ลองเข้าเองเหมือนกันเออแต่ผมว่าท่านผู้ช่วย ไม่ไม่ถึงกับอ้วนนะเขาเรียกก็เป็นคนสมบูรณ์
อ๋อก่อนหน้านี้สมบูรณ์กว่านี้นี่
<laughs> สมบูรณ์กับอ้วนเหมือนกันไหม
<laughs> อืมใกล้เคียง
คือคืออย่างนี้ท่านผู้ชมบางคนก็อ้วนสวยนะฮะเขาอ้วนน่ารักแปลว่า ร่างกายเขาต้องเป็นอย่างนั้นนะครับทำโดยธรรมชาติเขาไม่ได้อ้วนจากเขาไม่ได้อ้วนจากการบริโภค
ใช่เป็นโครงสร้าง
ไม่ได้อ้วนจาก เออไม่ได้อ้วนจากแบบโอ้โห พฤติกรรม
ใช่
นะผมเห็นบางคนเนี่ยอ้วนจากพฤติกรรมก็แปลว่ากินแล้วนอนนะรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
อืมใช่
ลักษณะเป็นประมาณนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้อ้วน อันนี้เป็นอ้วนผมว่าเป็นน่าจะเรียกโรคอ้วนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไอ้ที่เขาอ้วนสวยเนี่ยเขาอ้วนตามคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ย
อืม
อันนั้นมันก็จะเป็นอ้วนอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่เป็นพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นพันธุกรรมอืม เอาละท่านผู้ชมครับ พอได้ความแล้วเดี๋ยวครั้งเบรกหน้าเนี่ยเราจะคุยกัน กับชาวฟิลิปปินส์อีกท่านหนึ่งโดยท่านผู้ช่วยจะเป็นผู้แปลให้นะฮะเพราะว่า เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ผมจะถามเจาะลึกเลยนะครับว่าหลายท่านอันนี้จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราคุยกันด้วยนะก็คือเรื่องว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะใช้อาหารสปาก็มีส่วนในการลดความอ้วนด้วยใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ไม้สวยมาก
เอ้ยไม่ใช่ห่วงนี้ทีแนะศักดิ์สิทธิ์อลอยนวัตกรรมรูปแบบใหม่ร็อกวูดประตูรีโมทอลูมิเนียมเคลือบลายไม้แข็งแรงทนทานน้ำหนักเบาปลอดภัยไม่เป็นสนิม
รับประกันศักดิ์สิทธิ์อร่อย
ครับเจ้านาย
อืม ไม่มีประตูศักดิ์สิทธิ์อลอยสักอันเฮ้ยโถ่เอ้ย อย่างเงี้ย ต้องกูเอง โอ้ย ประตูศักดิ์สิทธิ์อร่อยนี่มันงัดยากจริงๆเว้ยไอ้จะไปไหนแล้วน่ะเอ้าเฮ้ย
มีอะไรช่วยไหมครับ
เออ ไม่มีครับ
ศักดิ์สิทธิ์อร่อยแข็งแกร่งทนทานคู่บ้านท่าน
เชียงคานเขาดาว สองพันสิบห้า ไม่คานแน่ ภายในงานพบกับป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์
ไม่ได้มาหลอกรัก
มัสกิเทีย
ก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป
ลุลา
ความหวานในใจฉัน
พาราด็อกซ์
ปลาเขาลบลุกศพปลาวานปลาดาวซบปลาหมึกกลาง
สิงโตนำโชค
เธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน
เก่งทัชยะ
จะประมาทไหนดีขอให้เข้าที่
เจ็ตเซตเตอร์
ในคืนนี้ฉันต้องการจะรู้ว่าเธออยู่คนใด
สครับ
เป็นเพราะเวลาที่เราได้เจอ
ดีฟโอซี
มันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณ
บูมบูมแคช
โตลุงกินทั้งคืนแต่ต้องค่อยเข้านอน
และเบดรูมออดิโอ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
กับมหกรรมดนตรีที่ยิ่งกว่า Music Festival สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ พบกันที่ภูทอกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เปิดขายบัตร สิบห้า สิงหาคมนี้ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา บัตรราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ซื้อ ห้า ใบไปได้ หก คน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนศกนี้ แล้วพบกันเชียงคานเขาดาว สองพันสิบห้า ไม่คานแน่
คนแรกยิงไปแล้วไม่เข้า คนที่สองยิงอีก ก็ยังไม่เข้าครับคนที่สามยิงอีกไม่เข้าครับประตูอะไรเนี่ยดีจริงๆ
ประตูศักดิ์สิทธิ์อร่อย
ศักดิ์สิทธิ์อร่อยผู้รักษาประตูตัวจริงของบ้านคุณ
คนแรกยิงไปแล้วไม่เข้า คนที่สองยิงอีก ก็ยังไม่เข้าครับคนที่สามยิงอีกไม่เข้าครับประตูอะไรเนี่ยดีจริงๆ
ประตูศักดิ์สิทธิ์อร่อย
ศักดิ์สิทธิ์อร่อยผู้รักษาประตูตัวจริงของบ้านคุณ
ล้างไม่ดี
แล้วทำไงอะเชิญทางนี้สิครับ ศักดิ์สิทธิ์อร่อยมีประตูรั้วบ้านไร้ราง เปิดปิดสะดวกใช้งานง่ายแบบรีโมทและธรรมดาว่าประตูฝืดประตูหนักเปิดปิดไม่คล่องไม่สะดวกปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลือกใช้ประตูไร้รางต้องศักดิ์สิทธิ์อร่อย
เจ๋งคิดยังไงเนี่ยไม่มีรางก็โชคดี
ท่านผู้ชมครับกำลังคุยอยู่กับผู้ช่วยจิราพรนะครับอัศรานุรักษ์ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการบริหารโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสนะครับ เราคุยกันถึงเรื่องของสปาแล้วก็ไปคุยถึงเรื่องของ รางวัลชนะเลิศนะครับ ใน นวัตกรรมอาหารสปาเพื่อสุขภาพนะฮะซึ่งเขาจัดไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา คราวนี้เนี่ย เขาไปจัดแข่งขันกันหรือจัดประกวดกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าทางโรงพยาบาลของกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสได้รับรางวัลชนะเลิศมาเนี่ย ตอนที่เราเปิดเริ่มต้นเราพูดถึงบุคคล ที่มีส่วนร่วม ให้โรงพยาบาลได้เกิด ชนะ หรือได้รับรางวัลมาเนี่ยนั่นก็คือ เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ นั่นก็คือคุณโจอาน่านะฮะซึ่งเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือคุณ คุณ
โจอาน่า
โจอาน่านะฮะคุณโจอาน่าผมถามผ่านไปทางผู้ช่วยนะฮะ
ค่ะ
เป็นภาษาฟิลิปปินส์ไหม
ภาษาอังกฤษ
อ๋อเหรอฮะแม่
ค่ะ
นึกว่าเป็นภาษาฟิลิปปินส์นะครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์เนี่ย มาอยู่เมืองไทยนานหรือยัง
How long have you been in Thailand?
Um, approximately one year.
อ๋อมาปีกว่าๆเองนะฮะ
ใช่
แล้วประทับใจอะไรในประเทศไทยบ้างไหม
Mm, What your impression about Thailand?
Thailand, um, friendly people, and then always um, ask us about nutrition because my field is nutrition.
อืม
เขาเอ่อเขาประทับใจเอ่อในความเอ่ออะไรนะของคนไทยที่ว่าเป็นประชาชนใช
ประชาชนคนไทยเออ่
ค่ะ และในด้านของด้านโภชนาการเขาจบมาทางโภชนาการก็เหมือนของเรามีอาหารหลากหลายมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
อ๋อ เอออาหารฟิลิปปินส์กับอาหารไทยเหมือนกันไหม
ค่อนข้างชอบ <laughs> Is it the same the Thai food and Philippine food?
Thai food, very spicy.
<laughs> เขาบอกเผ็ด
โตอาหารไทยอาหารไทยอร่อยกว่าเหรอ
เขาบอกเผ็ด <laughs> spicy เผ็ด
แซ่บมาก
เอาเหรอ
มากๆ
<laughs> ผมฟังดูเหมือนอร่อยกว่า <laughs> อ๋ออาหารไทยเผ็ดกว่าใช่ไหมฮะแต่ฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ยทานข้าวเหมือนกันไหม
<laughs> So do you have rice in Philippines?
Yes, I am a licensed
อ๋อเหรอฮะ
มีค่ะมีข้าวเหมือนกัน
dietitian.
อืมของเราเนี่ยนะประเทศเราเนี่ย แกงเผ็ดมัสมั่นอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ขนมจีนน้ำยา พูดถึงแล้วหิวข้าว นะครับ ประมาณเนี้ย ของของนี่หมายถึงว่าอาหารที่เป็น เป็นพื้นๆของไทยนะครับของฟิลิปปินส์คืออะไร
ค่ะ Mm, what you are like um nation for the Philippine food? What you always eat? I mean the, for Philippines
In Philippines, um, we have sinigang, just like your tom yum here in Thailand.
in Philippines.
And then we also have achara in Philippines. Here it's somtam.
อ๋อ
It's a little
ก็คล้ายๆต้มยำกับส้มตำของเราก็มีค่ะ
เหรอ เออแต่ แต่ไม่เผ็ดมั้งไม่เผ็ดเนาะ
almost the same.
ไม่เผ็ด
My pet.
ไม่เผ็ด
<laughs> เหมือนกัน
เอาพูดภาษาไทยได้นะฮะบ้างนิดหน่อยใช่ไหม
บางนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยอ๋อนะครับผม เออคราวนี้อ่ะกลับมาถึงเรื่องของ มาอยู่โรงพยาบาลกรุงสยามแล้วเนี่ย ก็มาอยู่ที่แผนกโภชนาการเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคนมีส่วนร่วมในการที่ทำอาหารเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะท่านผู้ชมดูภาพนี้แล้วเนี่ยก็น่ารับประทานนะฮะอันนี้เป็นภาพที่ทางโรงพยาบาลเขามีเขามี เอกสารเนี่ยหรือโบรชัวร์เนี่ยแนะนำเลยตัวบนนี้เป็นอะไรฮะเป็นเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกันสปาเหมือนกัน
ค่ะนี่จะอยู่ห้องอาหารเบญจรงค์ชั้นหกเลยที่เรากล่าวไป
อ๋อครับ ครับครับ
ค่ะ
อ๋อมีมีอันนี้เป็นอาหารที่อยู่ในห้องอาหารเบญจรงค์
ค่ะ
เบญจรงค์เป็นห้องอาหารที่อยู่ในโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องของสปาเนี่ย ปรากฏว่าที่เราไปชนะเลิศมาเนี่ยเป็นอาหารอะไร
What we win for the spa that we got, what the kind of food? Yes yes.
So recently we won the most innov- innovative cuisine or wellness cuisine. So we design, I personally design all the food from breakfast item down to the dessert and beverages.
อือฮึ
ค่ะก็คือเขาเอ่อคุณโจนาเป็นคนดีไซน์ตั้งแต่อาหารเช้าอาหารกลางวันแล้วก็เครื่องดื่มเลยค่ะ
โอ
So each food item have specific calories.
้
So in uh, most restaurant, they put the price. In Benjarong restaurant, we put the calories so that people are informed on the calories they are taking.
ค่ะก็คือเมนูของเราเนี่ยจะต่างจากทั่วไปคือปกติเขาจะเป็นราคาแต่เราจะเป็นแคลอรี่ที่ทุกคนจะได้รู้ว่าอาหารจานนี้มีทานเข้าไปแล้วใช้พลังงานได้กี่แคลอรี่อะไรเงี้ยได้พลังงาน
เออเหรอ
ค่ะ
เออผมก็เพิ่งสังเกตนะตอนแรกเลยผมเห็นเลขตัวเลขเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอยู่ข้างนะในเมนูนะครับอยู่ข้างขวาของของเมนูเนี่ยทุกเมนูนะครับในประเทศทั่วโลกอะนะฮะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นราคานะครับว่าอันนี้เราจานเท่าไหร่แต่นี่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขียนราคาครับเขาบอกแคลอรี่เท่าไหร่
ค่ะ จะเป็นราคา
นะอันนี้เขาน่าแต่ส่วนราคาเนี่ยน่าจะเอา ไปไปไปบวกกับแคลอรี่หน่อยนะหรือว่าหมายความว่าอย่างนี้ครับผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นอันเนี้ย สองร้อยเจ็ดสิบสองแคลอรี่
ค่ะ
นะราคา ราคาควรจะต่ำกว่าหรือสูงกว่าแคลอรี่
โดยทั่วไปน่าจะต่ำกว่านะคะ
เออน่าจะต่ำกว่าก็ก็หารสอง